สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา พูดถึงนะครับ เรื่องของการจัดทำตัวของใบกำกับภาษีโดยใช้ไฟล์ตัวของ Excel นะครับ โดยไฟล์ Excel นี้นะครับ จะ ทำหน้าที่นะครับ เหมือนกับตัวของไฟล์ใบเสร็จรับเงินที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยในช่องแรกนะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ชีตนะครับ ชีตแรกจะใช้ในการระบุข้อมูลลูกค้าลงในชีตนะครับ ข้อมูลลูกค้านะครับ แล้วก็อันที่สองนะจะมีมีการเปิด invoice คีย์ข้อมูลในชีตรายการขาย ระบุชื่อบริษัท Copy จากข้อมูลลูกค้าไปวาง ป้องกันการคีย์ชื่อผิด เพราะผูกสูตรที่อยู่เลขผู้เสียภาษีไว้ให้แล้วนะครับ โดยอ่านจากชื่อเป็นหลักนะครับ ชีตที่สี่นะครับ ระบุข้อมูลสินค้าที่ขายในรายการสินค้าจำนวนสินค้าราคาต่อหน่วย สินค้าหากมีมากกว่าหนึ่งรายการสามารถระบุในช่องถัดไป ได้เลยนะครับ สามารถจัดทำได้สูงสุดเจ็ดรายการ และหากมีการเพิ่ม ต้องทำการแก้ไขสูตรเพิ่มเติมนะครับ สี่กรณี มีเงินมัดจำหรือส่วนลดการค้านะครับ ในช่องที่กำหนด ให้โดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายติดลบ เพราะทำการ ใส่สูตรลบออกให้เรียบร้อยแล้ว ข้อห้านะพิมพ์ใบกำกับภาษีในชีตแบบฟอร์ม invoice ไอ เอ็น วี นะโดยระบุ ไอ เอ็น วี ที่ต้องการพิมพ์เท่านั้นนะครับ เราจะไป copy มาจากชีตก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ตรวจสอบข้อมูลการออกใบกำกับภาษีก่อนพิมพ์อีกครั้งเพื่อความถูกต้องนะครับ หมายเหตุ การจัดทำแบบฟอร์มนี้ท่านสามารถนำไปปรับเปลี่ยนตามความต้องการ ได้เลยนะครับ เช่น ตัวของใบกำกับภาษีนะครับ เราสามารถไปจัดทำเป็นใบส่งสินค้า slash ใบกำกับภาษีนะครับ ไปแก้หัว หรือใบแจ้งหนี้ slash นะครับ ใบกำกับภาษีก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับ แต่ก็ต้องตรวจเช็คเรื่องของสูตรที่ผูกว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราเป็นคนรับผิดชอบ ในการทำงานของเราเองนะครับ ข้อสอง แบบฟอร์มนี้จัดทำเพื่อให้สะดวกในการ สรุปบิลขายประจำเดือนและสามารถตรวจสอบได้ในไฟล์เดียวว่ามีรายการเปิดใบกำกับภาษีในเดือนนั้นๆ ก็หมายความว่าหนึ่งไฟล์ต่อหนึ่งเดือน เฉพาะ บริษัทขนาดเล็กนะครับ ที่ไม่มีรายการเยอะนะครับ แล้วข้อสามนะครับ แบบฟอร์มนี้จะ ทำช่วยให้ไม่ต้องสร้างชีตเอกสารหลายๆรายการนะครับทำให้การจัดการเอกสารสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนตัวของข้อมูลลูกค้านะครับ ก็เหมือนกับชีตที่ผ่านๆมานะครับ เวลาเรานะครับ ใช้เราก็พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ นะครับ เขตนะครับ จังหวัด นะครับ เป็นต้นนี้ผม พิมพ์เอาแบบเร็วนะครับ เบอร์โทร นะครับ ระวังตัวของเครื่องหมายอะไรด้วยนะครับให้ถูกต้อง นะครับเลขประจำผู้ตัวผู้เสียภาษีต้องมีนะครับตรงนี้ นะครับ หรือเราใส่นะครับเป็นนายก็ได้ นาย นะครับถ้าเกิดไม่มีสาขาก็ไม่ต้องใส่ ใส่เขต ใส่จังหวัด ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือเอาไว้เทสนะครับเทสตัวของระบบ นี่เอาไว้ test ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ test ตัวของระบบอย่างเดียวนะครับไม่มีผลนะครับในการทำ ไฟล์ข้อมูลนะครับ เราก็เช็คว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีถูกต้องไหมสิบสามหลักหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เรากรอกในข้อมูลลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็มา รายการขาย นะครับเราก็สามารถใส่นะครับตัว อันนี้ถ้าเกิดผมแก้เป็นเดือนพฤศจิกาก็ได้นะพฤศจิกายน หกเจ็ดหนึ่งต้น เราก็มาแก้ในช่องนะในช่องนี้ให้ถูกต้องนะฮะออกบิน หกเจ็ด อ่ะนี่มันก็มีการคำนวณ ให้เรียบร้อยนะครับมีการผูกสูตรไว้หมดแล้วนะครับ เลขที่ใบกำกับภาษี ตัวนี้สำคัญ อันนี้เราสามารถลากได้เลยนะครับอันนี้เราลากได้เลย อันนี้เราก็ลากได้นะครับอยู่ที่เรา แต่ อันนี้มันผูกสูตรมานะครับกำหนดชำระสามสิบวัน นะครับเราจะลากเลยก็ได้นะครับ อันนี้เราสามารถลากได้เลย อ่ะ เราจะใส่สามสิบก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะ อ๋อนี่มันผูกสูตรสามสิบวันไว้ นะครับดังนั้นนี้ก็จะไม่เกี่ยว นี่เราใช้การ copy ได้เลยนะครับ เลขที่ใบสั่งซื้อถ้ามีนะครับชื่อตัวของลูกค้า นะครับเดี๋ยวเราลองเอาชื่อตัวของลูกค้านะผมใช้การ copy นะครับ copy แล้วก็วาง มันก็มาให้อัตโนมัติ ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มี นะครับเราก็ใส่ได้นะครับถ้าเกิดผมขายตัวของคอร์สออนไลน์ผมก็พิมพ์ นะครับรับเหมาเป็นต้น คอร์สออนไลน์ นะครับ หมอเป็นต้นนะครับจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่ง ราคา อ่ะเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า ก็เราใส่ได้นะครับสินอยู่ว่าสินค้าเรามีกี่ชิ้นนะมีแต่นี้จะมีทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับ เราสามารถใส่ได้สูงสุดเจ็ดรายการนะครับถ้าเกิดมีมีมากกว่าเจ็ดรายการเราก็ไป ทำเป็นฉบับอีกฉบับใหม่ก็ได้นะครับมีการหักส่วนลดเราให้ส่วนลดเท่าไหร่ นะถ้าเกิดผมให้ ร้อยหนึ่ง อ่ะมันก็คำนวณให้อัตโนมัตินะครับ มีแวตไหม นะครับ ถ้าเกิดเราจะไม่มีแวตนะครับมันก็ต้องเป็นเรื่องของการออกใบเสร็จรับเงินนะครับจริงๆพวก ชิ้นนี้มันเอาไป นะครับ เอาไปทำได้หลายอย่างเลยครับ ถ้าเกิดการใครรู้นะครับก็ไปผูกสูตรนะครับออก อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมปรับ นะครับเป็น เจ็ด หนึ่งหนึ่ง อ่ะนี่เป็นสาม ปุ๊บข้อมูลก็มาให้อัตโนมัติ กรณีถ้าเกิดเราไม่ใส่ไม่ระบุเลขสั่งซื้อมันจะออกมา แบบ แปลกๆนะครับ มันผูกสูตรตัว VLOOKUP มาให้นะครับดังนั้น ถ้าเราอยากแก้ไม่มีเราก็ไป ไปแก้ตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวมันจะไปพันกับเวลากรณีถ้าเกิดมีใบสั่งซื้อนะครับดังนั้น ในตัวของรายการขายนะครับ ในตัวของรายการใบสั่งซื้อถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับ เรามาดูนะครับตัวของใบสั่งซื้อมันไม่มี เราก็ควรใส่เป็นศูนย์ เอฟ โฟร์ อ่าโอเค มัน เมื่อกี้เราไปแก้สูตรมันนะครับ อันนี้ก็คือ มีปัญหานะครับ นั้นถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆทำไงครับใส่ศูนย์ไปได้ไหมครับ ใส่ศูนย์ไปเลย อ่ะมันก็ยังผูกมาอีก มันก็พยายามที่จะให้มีให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่มันไป นะครับ กรณีประเด็นนะครับ เราก็ต้องไปแก้สูตรนะครับ เพราะมันผูกสูตรช่องนี้ไว้อยู่นะครับ ก็ต้องไปไปแก้สูตรนะครับ ในของรายการนี้เอานะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวของไฟล์นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีแวตตอนนี้ถ้าเกิดในเราก็ไปตัดแวตออกนะครับ เราไปเพราะอันนี้มันผูกสูตรไว้หมดแล้วนะครับ แก้ชื่อนะครับ ที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับ ต้นฉบับ อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยสำเนานะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ไปปรับใช้กับทัวร์ของธุรกิจเราได้นะครับ ก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าตัวของไฟล์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ